สวัสดีจ้าทุกคนจ้า มาพี่น้อง มื้อนี้พามาทอด จะทอดหมูกับทอดหมูกับหนูนะคะทุกคน เพราะว่าแอจะเอาไปกินกับซุปหน่อไม้ จะทอดไปกินกับซุปหน่อไม้ โอ้ย บ่ได้เอาผ้าเช็ดมือมาพี่น้องเอ้ย โอ้ ลงกันเลยจ้า อย่าน้ำมันกระเด็นใส่ เงียบก่อน วันนี้ทอดสองเมนู หนูกับหมู เอาหมูลงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยทอดหนูตามหลังค่ะทุกคน แต่แอต้องการแห้งๆ สักหน่อย เรียบร้อยจ้า บาดนี้แอก็จะทอดหนูต่อค่ะทุกคน ทอดหนู รอสุกจ้ะทุกคน สุกแล้วค่ะทุกคน แอจะเอาออกมาใส่ถาดไว้ แอจะไปซุปหน่อไม้บัดนี้พี่น้อง มื้อนี้แอจะกินกับซุปหน่อไม้ โอ้โห น้ำมันหมูเยิ้มๆ เลยพี่น้องจ๋า เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปซุปหน่อไม้กันเลยจ้า ว้า ย่างหอม หล่นลงไฟค่ะทุกคน ย่างหอมกับบักพริกจ้า คือแอจะ อันนั้น แอจะ ไฟก็อยู่เทิงฟ้าพุ้นพี่น้อง แอสิย่าง ทำซุปหน่อไม้ค่ะพี่น้อง บ่ยากเด้พี่น้อง ยัดใส่เตาไปเลย สุกแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปซุปกันเลย แอจะพาหอมกับสุกแล้วกัน จะพาซุป อันดับแรกก็ตำพริกที่แอจีไว้ก่อน ตำพริกเรียบร้อย เอาหอมที่แอ้จี่ไปพร้อมๆ กันถิ่มลงไป โอ้ย ตำแฮงบ่ได้พี่น้อง มันแตกปั๊วใส่เบ้าตา เฮาก็คอยหย่อยเอาค่ะ ค่ะ ไปจั่วๆ ใส่มันก็เป็นเบ้าตา มันจะแสบค่ะ ค่อยๆ มาแค่นี้ก็พอค่ะพี่น้อง พอแตกๆ แล้วก็เอาหน่อไม้ส้มลงไปเลย อ่ะ หน่อไม้ส้มจัดลงไป เอาเต็มครก เอ้ย เต็มครกไปโลดพี่น้องจ้า หน่อไม้ส้มก็ไม่ส้มค่ะพี่น้อง ไม่รู้แม่ทำยังไง ไม่ส้มเลย แอ้ชอบกินส้มๆ ค่ะทุกคน บัดนี้แอ้ก็จะปรุงค่ะ เทปลาแดกลงไป ฮาดลงไปเลยค่ะ นี่ เข้าไปอย่างเต็มที่เลยค่ะ น้ำปลานิดหน่อยค่ะทุกคน อย่าหลายค่ะ มันจะเค็ม แล้วก็ซูค่ะ ช้อนก็ไม่เอามาตัก ก็เทจวกๆ ลงไปเลยค่ะ ซิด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 หน่อยๆ ให้มันเหี่ยลง พอแล้วค่ะ เยอะหลายมันจะนัวเกินไป ทีนี้เราก็มายั่วๆ เหมือนเดิมค่ะพี่น้องจ๋า เอ้า พี่น้องขออภัย ลืมเอาผักหอมเปรย์ใส่ หอมเปรย์ค่ะ บิดลงไปเลยค่ะ ไม่ทรงไม่ซอยมันค่ะ มือหยุมเข้าไปเลยค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อย ไม่ต้องมาทรงมาซอยให้มันยุ่งมันยาก ซิด ซิดคืนมา เดี๋ยวมันเหี่ยวออกจากครกค่ะทุกคน ซิดคืน เพราะว่าเราลืมเอาช้อน เราก็ต้องเอาสูตรนี้ค่ะ ซิดคืนสักหน่อย ซิดปั๊บ มา แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะทุกคนจ้ะ ชึบ โอ้ย สิบ่เค็ม สิบ่หอมปลาแดก ห่วยห่วยพี่น้องค่ะ บักพริกแอ้หน่อยโพดเนาะ ต้องจี่หลายๆ กว่านี้ แต่แบบว่าบางฟีลก็อยากกินเผ็ด บางฟีลก็ไม่อยากกินเผ็ด เวลาลืมช้อนก็ทำแบบนี้เด้อพี่น้อง ซิดปุ๊บ โอ้ย หลุดกล้อง เออ ซิด แล้วซิมหน่อย ซิมหน่อย แซ่บยัง เป็นตาเค็มเลยพี่น้อง นัว อร่อยมาก กินกันเลยค่ะ เดี๋ยวเอาถาดมาใส่ เทลงไปเลยค่ะทุกคน ไง เรียบร้อยจ้า ไปกินกันเลยจ้าทุกคน